ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางของน้องทิพย์นะครับเนาะ ก็จะได้โทรถามเช่นเคยนะครับเพราะว่าน้องทิพย์อยู่ไกลครับ เอฟ ซี ครับ งวดที่แล้วน้องทิพย์ฝันเห็นพ่อไหวนะครับเด้อเพิ่นฝันเห็นพ่อไหวเพิ่นว่าพ่อไหวเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นให้เอาไว้แนวสั่น เพิ่นก็เลยซื้อเลขสามห้าห้าสามกับความฝันของเพิ่นว่าไปจกสลากได้ ห้าสองศูนย์เกือบถึงสามตัวนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับลดยางละแต้มแต่เพิ่นซื้ออันเบอร์โทรของพ่อไหวนี่สามห้าสามหกนะครับเนาะเพิ่นก็สิได้หลายอยู่ดอกครับ เอฟ ซี ครับไปเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงนะครับเนาะไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปฟังน้องทิพย์เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะเอาต่อสายหาน้องทิพย์แก๊กข่าวก่อนครับ เอฟ ซี ครับผม อัน เป็นไงลูกงวดที่แล้วได้บ่
<laughs> หนูก็ซื้อน้ำมันนั่นนะพ่อซื้อขึ้นซื้อลงอะนะซื้อมักสามหาเนี่ยว่ะ
เออได้อยู่
ได้อยู่จ้ะ
โอ้คันแม่นถามอายุพ่อเนี่ยมันได้เต็มกว่าหั่นเนาะ
จอง โอ้ยจักแล้วหนูก็ฝันเกี่ยวโทรศัพท์พ่อแม่
เออฝันเกี่ยวโทรศัพท์พ่อพ่อเป็นผู้เอาโทรศัพท์ไปเด้
จ้ะ
เออ
หนูก็บ่ได้ถามอีหลีนะพ่อ
เพราะ เออ
ไอ้เราได้สามตัวจ้ะ
โอ้ได้ฮอดสามตัวบัดติลูก
ไอ้เราได้สามตัว
โอ้ โอ้
เอือนศูนย์หกสามสามหกศูนย์นะแล้วสึก
เออกลับไปกลับมา แต่ว่าโทรศัพท์พ่อมันก็มีอยู่อันเบอร์สามอันเบอร์หกสามศูนย์น่ะ
บ่โอ้
เออ บ่บ่ได้ถามพ่อว่าเอาเครื่องใดไปขายให้ เพราะว่า
สามห้า
เออพ่อ
ว่าสามห้านะ
เออพ่อใส่อันประจำอยู่คือมีหกสามศูนย์กับอันห้าสามห้า
อืมแล้วโทรศัพท์หนูก็คิดว่าจะสามสามห้าแล้วบ่
เออ <laughs> อายุพ่อก็หกสิบสามปีพอดี
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้เนาะพ่อ
เออเสียดายแล้วพ่อก็บ่ได้ถามคักเนาะบ่ได้สอบคักว่า
จ้ะ
อันเอาโทรศัพท์เครื่องใดไปขายให้ อืมโอ้
ไอ้ ซื้อขึ้นซื้อลงจะซื้อแต่ตัวเดียวหลายสั่นระหว่างสั่นซื้อ
เออ เออเออ
ก็เลยซื้อตอนนั้นซื้อสองตัวมาเลยว่ะ
เออ เออให้ว่าได้ได้หลายเติบบ่ลูก
สองร้อยหนูได้สองร้อยไอ้ายเนาะ
โอ้ เออผู้ผู้อ้ายได้หลายๆปานใด
จ้ะน้องได้หลายเกิดลูกว่าแต่ว่าน้องได้แค่สองร้อย
เออก็ยังดีอยู่ลูกที่ได้เนาะอืม แห่งว่ามันขึ้นอยู่กับดวงช่วงดวงเขาขึ้นหลายเขาก็ได้หลาย อืม
วันนั้นมันอยากยาหรอแม่พ่อเพราะว่าวันนั้นมันเบิดหลายวันหนึ่งเจ็ดนั่นเบิดหลายอีก
<laughs> พ่อก็เบิดหลายคือกันหนึ่งเจ็ดก็ได้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็เอาแต่ตัวนั้นล่ะเนาะ
อะไรหลาย
อืม เออเพราะว่าอีหล่าฝันแม่นเด้
จ้ะ
อืม แล้วกันช่วงนึงคือ แม่เพิ่นมา
ตายแล้ว แม่โดดหนึ่งหกก็
เออ
มามาเฮียนหาเราแบบนี้โอ้ว่าต้องใหญ่เฮียนอย่างนี้เนาะจ้ะนะ
อ๋อ
เสาเฮียนเนาตั้งหลายเนาะที่โคกโตนในหลายว่าที่ใหญ่เบิดไว้แล้วสัตว์อายแล้วว่ะ
เออ
เรียกออกที่หกก็สัตว์ได้นั่งสั่น
อ๋อ
แค่ที่ ที่หกบอกบอกวันผู้สี่หกหนึ่งนี่เรา
โอ้โธ่
จ้ะ
อืม
จะได้ไหนเห็นละน้ำใหม่
อืม
ก่อน
เออเออ
ว่าไปทำบ่อยละ
อืมบัดนี้ฝันฝันยังลูกต่องวดยัง
โอ้ยหนูมักอัน ฝันว่าพ่อใหญ่อยู่นี่แหละแล้วเอาเงินมาให้
อืมพ่อใหญ่อยู่ข้างบ้านบ่
เก้าร้อยห้าสิบบาทไหมพ่อ
คนคนอยู่ข้างบ้านบ่ลูกคือจั่งใดคือเป็นผี
ยังพ่อใหญ่ผู้เล่าเปิดกันหลายเอาเงินมา
โอ้
ที่บาท เอาหลาเงินมาสั่นเอาค่าหยังพอวะ ค่าหยังก็เอาโหลดมาสั่นเก้าร้อยห้าสิบบาท
เออ เก้าร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
อืม
จักสิเป็นว่าเป็นตอนมุฝันตอนนี้ล่ะฝันหน่อยๆ
<laughs> คือฝันหน่อยเถอะลูก
จ้ะฝันหน่อยหรอก
เออ ตื่นเลยบ่ฝันแล้วก็ได้
ฝันแล้วก็ตื่นแล้วมันสิหกโมงก็แห้งละ
โอ้ฝันช่วงเช้าตัวนี้
จ้ะ
อืม
มันนั่นเรียกเรียกมันเหนื่อย
อืม
จ้ะ
ยังยังเฮ็ดอันศาลาบ่ทันแล้วบ่ลูก
อันนั้นแล้วแล้วพอไปละ
อืมโอ้สาธุอนุโมทนาสาธุบุญนำลูก
จ้ะ อ้ายแล้วว่าเราอ่อน สิก่อกำแพงใหม่ค่าจะเอา ธาตุแม่เขาไว้นะแล้วว่าเราสิเฮ็ดเป็นหัวนะบ่
เออโอ้บัดนี้สิเฮ็ดรั้ว
จ้ะสิเฮ็ดหัวเพราะอันของพ่อกับของแม่ธาตุเรียงกันไว้แล้วอะ
อืม เฮ็ดยาวปานใดล่ะลูก
ก็ยาวเติบอยู่เด้พ่อว่ากัน มองของพวกปู่กับย่าหั่นเพิ่นบ่ทันได้อันนั่น
อืม อืม
สิเฮ็ดเพื่อไว้อ้ายแล้วอะ
โอ้ กำกำแพงอันกำแพงวัดบ่ลูก
เฮ็ดวัดนะพ่อเฮ็ดกำแพงเลยแล้วอะ
โอ้ห้วยสิ เฮ็ดจักห้องล่ะกำแพงลูก
มันเท่าไหร่วะนี่พ่อมันก็บ่นั่นเท่าไหร่ดอกจากกัน ประตูวัดมาทางนี้ทางของธาตุนี่
อืมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสุดเลยบ่สุดขอบวัดเลยบ่
อันก็มีเงินก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วพ่อ
โอ
ก็เฮ็ด้ ตะวันนะ
อืมเฮาเฮาเฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆ
จ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนพ่อคันถือไปจังซี่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะ
อืม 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 โอ้ขอเพิ่นตัวลูกขอแม่ขอปู่ขอย่าอยู่หั่นล่ะว่าสิเฮ็ดกำแพงไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิให้ทุกงวดน่ะ
อ้าย อ้ายแล้วขออยู่
อืม ขอขอไว้แล้วเรียบร้อยก็เลยได้ทุกงวดบ่ลูก
จ้าได้เลยมาตั้งแต่ปีใหม่มาก็ท่านได้รู้ได้พอ
อืม โอ้โธ่
หลายงวดแล้ว
อืม
จ้ะ สามงวด
แต่แต่เดี๋ยวนี้อีหลานี่ฝัน ฝันสั้นๆว่าติ
ฝันสั้นๆพอฝันแล้วก็ยังเงินให้สองร้อยห้าสิบเท่านั้น
อืม อืมผู้เพิ่นถูกนำหลายๆนั่น
จ้ะ
อืม เอ้าก็ดีคือกันนี่แหละเนาะเพิ่นก็
จ้ะ
อืมเห็นว่าผู้นั้นผู้นี้อืมสิยื่นมือมาซอยเราอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าบุญเราเป็นผู้สร้างเด้
จ้ะ อ๋ออันนี้เพิ่นก็ซอยคือกัน
อืม เออ
ว่าเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดซอยคือกัน
โอ้เพิ่นก็ออกซอยคือกันอยู่
จ้ะปูนเป็นปูนเป็นหยังเพิ่นออกมา
อืม โอ้อนุโมทนาสาธุบุญนำลูกให้แล้วเสร็จให้ได้ทุกงวดทุกงวด
จ้ะ
อืมพ่อก็เลยว่าอันนี้โทรถามต่อๆงวดกันนะอีหล่าได้บ่ว่าซั่นดอก
หน่วยไหมพ่อหน่อยเนาะ
อือ เออ ใครอยู่มันได้สองร้อยก็ยังใครอยู่ลูก
มันก็ได้ก็ใช่เลย
อืม เออเฮา เฮาบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
วางบ่หอดพันบ่พอ
โอ้ลงทุน
แปด ไปกลับน่ะ
โอ้ ซื้อแต่สองตัวอันห้าสองศูนย์พ่อก็ซื้อนำนี่เพราะว่า
จ้ะ
จับลอตเตอรี่มันไปขึ้นอย่างละแต้มเนาะ
จ้ะ
ว่ามันลืมบ่ลูกวัน
โอ้โหกันนะพ่อเดี๋ยวกันหน่อยหนูกันดูโทรบอกกับ
เอออันตัวบ่ตัวฝันว่าจับสลากได้ห้าสองศูนย์นั่นแหม
ค่ะ
บ่แม่นหกสามศูนย์ติ
จ้ะ
เฮือนพ่อฟังผิดบ่
ว่าแม่นผิดดอกพ่อหาสองศูนย์เนาะ
อืม อืม
สองศูนย์น่ะบ่ฝันแต่ก่อน
เออแต่ว่าสามห้าว่าพ่อเอาโทรศัพท์ไปนี่ฝันเห็นคักแม่นบ่
คือโทรศัพท์
อืมคันมันถามอายุพ่อนำนี่เนาะ อืมว่าพ่อใช้เบอร์โทรศัพท์จักเครื่องนี่ใกล้ๆกันน่ะหกสามศูนย์กับห้าสองศูนย์มันใกล้ๆกันเด้
จ้ะ บ่เห็นพ่อจะแก่จังไดล่ะนั่งนั่นเอาโทรศัพท์พ่อเนี่ยไว้สั่นไปดีได้เอาเสีย
เออ
ก็เลยว่า เอาก็เอาสองเป่า
เออ
ก็เลยเอาให้หนูไว้
เออ โอ้อืม ฝันเมื่อคืนนี่บ่ลูกฝันเห็นพ่อใหญ่
จ้าฝันฝันสองงวดเลยเลยพ่อ
โอ้ มื้อวานคืนวานสองมื้ออืมต่องวด โอ้เราเราเอาเงินมาให้นี่เพิ่นเว้าคักเลยบ่ลูก
จ้าอาลาเงินว่าซั่น เก้าร้อยห้าสิบหมอเลยถามว่าพ่อค่าหยัง
อืม โอ้ โอ้แสดงว่าเพิ่นสิปกติแล้วอีหล่านี่ฝันนี่บอกต่องวดนี่สิแม่นนี่เนาะ อืมมักแม่นตลอดเลย อืม ตื่นแต่เช้าขึ้นมามื้อนี้พ่อก็แล้วป้าโทรถามกันนะว่าซั่นน่ะอีหลาทิพย์เป็นจังไดคือเงียบแท้น้อฝันบ่น้อว่าซั่นเนาะ
ฟังแต่อ้ายล่ะเราบ่ทันได้เว้าให้ฟังจ้ะ
โอ้
หนูโทรหาพ่อล่ะ
เออเออลูกเอากันจังไดก็อั่นโทรหาพ่อนี่เด้อลูกเด้อ
จ้ะจ้ะ
อ่าส่ำนี้นะลูกเนาะ
พ่อสวัสดีจ้ะ
ครับสวัสดีจ้า ครับ เอฟ ซี ครับเอ่อน้องน้ำทิพย์ งวดที่แล้วครับ เอฟ ซี ครับ ฝันเห็นพ่อไหวเอาโทรศัพท์ไปให้ ก็ซื้อเบอร์โทรศัพท์ของพ่อไหวสาม ห้าสามหก ห้าห้าสามหกสาม เพิ่นก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าเพิ่นซื้อขึ้นแต้มหนึ่งเนาะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถามอายุของพ่อไหว คันเพิ่นถามอายุของพ่อไหวนี่เพิ่นสิได้หลายกว่าหันแล้วก็เพิ่นบ่ได้ถามว่าเอาโทรศัพท์ใส่จักเครื่องนะครับเนาะเพิ่นถามจังไดก็เพิ่นว่ามักสามห้าห้าสามก็เอาไปโลดว่าซั่นว่าคันเพิ่นถามว่าอายุของพ่อหลายปานใดบ่เคยฝันเห็นพ่อครับฝันเห็นนั่น ก็สิบอกเพิ่นหกสามนี่เพิ่นยังสิได้หนักครับพี่ครับ อันนี้น้องทิพย์เด้อครับเด้อเพิ่นฝัน ฝันคักฝันแนวซั่นว่าครับพี่ครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เพราะว่าพ่อไหวกับน้องทิพย์นี่บ่เคยเห็นกันจักเทื่อเด้ครับจักน้องทิพย์เป็นผู้จังได บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับเนาะก็มีแต่ถามกันทางโทรศัพท์รู้จักกันจากทางโทรศัพท์นะครับพี่ครับ เพิ่นก็นับถือพ่อไหวนี่เป็นพ่อมาตลอดนะครับเนาะมีหยังเพิ่นก็ส่งข่าวส่งข่าวตลอดก็เลย แต่โทรถามเพิ่นอยู่นะครับเนาะก็อยากไปเห็นเพิ่นอยู่ดอกครับพี่ครับ ที่ได้ ขออนุญาตไปเห็นน้องทิพย์เทียอยู่นะครับเนาะสิว่าสิไปโดนแล้วก็บ่ได้ไปจักเทียครับพี่ครับบุญพันฮอดถ้าได้ถึงกัน ก็เลยได้โทรถามแต่เรื่องตัวเลขนะครับเนาะคืองวดนี้เพิ่นฝันว่า มีผู้เฒ่า เอาเงินมาให้เก้าร้อยห้าสิบบาท ครับพี่ครับ เอาเงินมาให้เก้าร้อยห้าสิบบาทเพิ่นก็เลยว่าฝันตัวนี้ละพ่อซั่นฝันแล้วก็ตื่นเลยว่าซั่นพอมันสิหกโมงเช้าแล้วว่าซั่น สะดุ้งขึ้นมาสิสวยแล้วว่าซั่นว่าครับพี่ครับอันนี้คือน้องความฝันของน้องทิพย์เด้อครับเด้อได้สามตัวเห็นแข็งครับเก้าห้าศูนย์แต่ว่าบ่ทันได้ย้ำเนาะครับเนาะก็สิโทรถามน้องทิพย์ไปเรื่อยๆว่าน้องทิพย์ย้ำตัวใดมักตัวใดครับพี่ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พอครับแม้ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ